เนิร์ดรีวิว
の意味知らぬ君に答えを示す時だ。
สวัสดีครับเนิร์ดด้านะครับวันนี้เนิร์ดรีวิวนะครับก็วนกลับมาพูดถึงคอนเทนต์นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากจบซีซั่นที่ 4 Demon Slayer นะครับ Kimetsu no Yaiba นะครับการสั่งสอนของเสาหลัก The Hashira Training นะครับดูจบครบ 8 EP แล้วรู้สึกเป็นยังไงถึงแก่เวลาที่ผมจะต้องมานั่งรีวิวให้ฟังกันแล้วความรู้สึกที่มีต่อซีรีส์ซีซั่นนี้นะครับเราก็ขออนุญาตมาพูดถึงช่วงเวลาก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วกันนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสพิเศษซึ่งทาง Japan Animation Thailand นะครับก็ได้เรียนเชิญทางผมนะครับทาง NerdDo นะครับเราได้มีโอกาสเข้าไปร่วมชมรอบพิเศษนะครับซึ่งมีนักพากย์จากญี่ปุ่น 2 ท่านนะครับมาร่วมรับชมภาพยนตร์ไปพร้อมๆกัน แล้วก็มามี Q&A สั้นๆในช่วงท้ายนะครับก็คือคุณนัสกิฮานาเอะนะครับกับคุณไดสุเกะนามิคาวะนะครับซึ่งก็เป็นคนที่พากย์ตัวละครทันจิโร่และตัวละครฮากาเนซึกะซึ่งจังหวะนั้นนะครับก็เป็นจังหวะที่เขาก็ฉายภาพยนตร์ที่เป็นเวอร์ชั่นจับตอนสุดท้ายของภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับมาเจอกันกับตอนแรก The Hashira Training นะครับนำมาเสนอเป็นภาพยนตร์นะครับให้เรียกว่าทั้งได้ดูฉากสำคัญระหว่างคู่พี่น้องทันจิโร่กับเนซึโกะนะฮะกับการต่อสู้ที่มันเกิดขึ้นในช่วงท้ายเรื่องของภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นแหละนะครับด้วยความอลังการใหญ่โตบนจอภาพยนตร์นะครับและขณะเดียวกันเราก็ได้ intro ไปกับ part ของ The Hashira Training ซึ่งผมก็ได้ยินมาก่อนหน้าที่ผมจะได้ดูภาพยนตร์ด้วยว่ามันจะเป็นภาคที่เน้นฟาร์ม เน้นการอัพเวลนะครับเพิ่ม skill อะไรต่างๆให้กับตัวละครหลักอย่างตัวทันจิโร่นะครับและก็อาจจะต้องรวมถึงตัวละครอื่นๆด้วยแหละที่ต้องอัพเวลอัพความสามารถกันเพื่อที่จะพร้อมจะไปต่อสู้สู่สนามการประลองที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คราวนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใน 8 EP ของ The Hashira Training กันดีกว่านะครับว่าผมรู้สึกเป็นเช่นไรนะครับโอเคอย่างที่ผมได้รับรู้มาแล้วผมก็ได้ดูในฉบับภาพยนตร์มันอาจจะไม่ได้ในเรื่องการต่อสู้เจออสูรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนั้นแหละฮะแล้วก็เป็นเรื่องราวของการที่ว่าโอเคทันจิโร่ก็เหมือนกับได้พักไปพร้อมๆกับการได้สานความสัมพันธ์กับตัวละครเสาหลักซึ่งนอกเหนือจากคนที่ทำงานด้วยกันมาก่อนหน้านะครับก็ยังมีเสาหลักอีกหลายๆคนที่ยังไม่เคยได้ถูกนำมาบอกเล่าอย่างชัดๆถึงในแง่ของ skill ความสามารถหรือในแง่ของวิธีคิดการทำงานอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ผมก็เองก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะเพราะผมก็คิดว่าตอนแรกเราก็คาดหวังว่าเราจะได้เห็น skill แต่ละตัวละครเสาหลักแบบการประจันหน้ากับ1อสูรที่มันเป็นตัวแบบ big ๆก็เหมือนกับที่ว่าโอเคก่อนหน้านี้มันก็จะมีตัวละครที่เขาก็มีภารกิจร่วมกันกับทางทันจิโร่แหละนะครับผมเองก็ยังรู้สึกว่าอยากจะได้เห็นมุมตัวละครเหล่านั้นที่อาจจะยังไม่ได้ถูกพูดถึงได้มาประกบกับทันจิโร่ทำงานด้วยกันสักหนึ่งครั้งมันอาจจะได้ความรู้สึก depth ที่มันลึกซึ้ง รวมถึงการยอมรับในตัวทันจิโร่ที่มันอาจจะเข้มข้นกว่านี้นั่นแหละนะครับแต่มันอาจจะเป็นเพราะเรื่องราวของตัวมังงะนะครับคือคนเขียนเรื่องก็อาจจะตัดสินใจมาแล้วว่าเอาเป็นวิธีการนี้ดีกว่าก็คือเสาหลักคนไหนที่ยังไม่เคยพูดถึงก็เอามารวบรวมนะฮะแล้วอยู่ในการสั่งสอนของเสาหลักนะครับแล้วก็ไปเพิ่มในมุมของโอเค skill ตัวละครที่เราก็จะได้เห็นในครั้งนี้นะครับรวมถึงวิธีการแสดงออกกับคนต่างๆความสัมพันธ์อะไรใดๆนะครับก็เอามาเล่าณตรงนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันจะมีมุมตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันถูกบอกเล่าเยอะกว่าใครเพื่อนหน่อยก็คงจะเป็นเกียวเมฮิเมจิมะก็คือตัวนักพจน์นะฮะเรียกนักพจน์ได้แบบไม่แน่ใจแต่เหมือนกับเป็นคนที่แบบบ่อน้ำตาตื้นนะฮะน้ำตาไหลอาบแก้มง่ายดายเหลือเกินนะฮะชายคนนี้ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นพี่ใหญ่นะฮะใหญ่ก็ตัวใหญ่ด้วยนะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมเองก็สนใจว่าเอ๊ะเขาคือใครกันแน่ว่าอะไรคือปุ่มหลังของเขาที่นำพาเขามาสู่จุดนี้นะก็ได้ดูในตอนที่7แล้วก็อ๋อ ได้เข้าใจภาพของคนคนหนึ่งที่เคยถูกมองเป็นเหมือนวายร้ายอ่ะแต่มีคนคนหนึ่งอ่ะที่เชื่อว่าเขาไม่ใช่วายร้ายอ่ะแล้วถ้าเกิดเขาเจอคนแบบนั้นจริงๆอ่ะมันก็เป็นไปได้ที่คนคนนั้นคนที่ถูกมองเป็นวายร้ายเนี่ยจะให้ความเคารพคนที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องนั้นและก็พร้อมที่จะภาวนาตัวเองนะฮะทำงานให้นะครับทำทุกๆทางเพื่อที่จะ support คนที่เชื่อใจเขาคนนั้นแหละนะฮะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแหละนะครับผมว่าไปดูเองดีกว่านะครับเผื่อใครยังไม่ได้ดูเนาะส่วนคนที่ได้ดูแล้วก็น่าจะรู้สึกคล้ายๆกับผมนะฮะว่าตัวละครนี้มันมีประเด็นที่หนักหน่วงเนาะมันมีเรื่องที่กว่าเขาจะข้ามผ่านมาได้ผมเองก็ค่อนข้างเห็นใจอยู่นะฮะแต่ก็ต้องพูดอย่างนี้ในมุมของการเป็น The Hashira Training เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นการ shortcut ในหลายๆตัวละครที่อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดมันมีมุมที่ได้เห็นกิจกรรมการทำงานของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราซื้อใจตัวละครเสาหลักคนที่ยังไม่ได้พูดถึงมากกว่านี้ก็ได้นะครับคราวนี้นะครับวกกลับมาพูดถึงความรู้สึกในบรวมบรรยากาศที่มีต่อ The Hashira Training นะครับถึงแม้ว่าผมจะเข้าใจโดยคอนเซปต์ว่ามันต้องการที่จะไปเพิ่ม skillful ของตัวละครแล้วก็อาจจะให้ตัวละครถือโอกาสได้พักหายใจนะครับรวมถึงคนดูด้วยแหละนะครับเพราะว่าเจอตอนที่มันหนักๆเค้นๆมาหลายหลายช่วง EP หลายช่วงซีซั่นแหละพูดง่ายก็ได้เสพบรรยากาศความนิ่งๆความหัวเราะความสนุกสนานอะไรที่มันก็โอเคแหละมองในมุมนึงเราก็รู้สึกว่าดูไปแบบสบายๆในซีซั่นนี้นะครับแต่มันก็จะเป็นข้อเสียสำหรับคนอย่างผมซึ่งไม่ได้ตามอ่านมังงะนะครับแล้วก็รอดูแอนิเมชันอย่างนี้อย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นมุมที่ว่าพอมันไปโกงการทำความรู้จักตัวละครเสาหลักมันก็เลยยังไม่รู้ว่าเราจะอินกับตอนที่เราได้เห็นเขาทำงานขนาดไหนนึกออกไหมคือก่อนหน้านั้นเราเห็นตัวอื่นมาเนี่ยเราเห็น skill อะไรต่างๆแล้วเรารู้ความอินของการทำงานเป็นเสาหลักของเขาแล้วแต่ อันนี้แหละคือผมยังเป็นการตั้งคำถามแล้วกัน แล้วถึงเวลาจริงอ่ะผมจะอินกับพวกเขาได้มากแค่ไหนนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่คงจะต้องรอดูว่าครั้งต่อไปที่มันจะมีการเล่าเรื่อง Demon Slayer เนี่ยมันจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นกับผมได้หรือไม่กับตัวละครเสาหลักที่พูดถึงขึ้นมาแบบนี้แหละนะครับ สรุปคะแนนกันดีกว่านะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับซีซั่นนี้นะครับ ผมให้ Demon Slayer The Hashira Training นะครับที่ 8 เต็ม 10 นะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดเราดูเอาแบบความตั้งใจของมันเนาะว่าอยากจะเป็นภาคที่เล่าเรื่องนิ่งๆนะครับได้ให้คนดูเสพบรรยากาศ ได้พักหายใจ ได้เรียนรู้วิถีชีวิตตัวละคร เรียนรู้วิถีชีวิตของฮาชิระหรือว่าเสาหลักนี่แหละนะครับ ก็ถือว่ามันก็ทำออกมาได้อย่างที่ควรจะเป็นแหละนะครับ ส่วนการส่งไม้ต่อไปสู่เรื่องราวที่น่าจะหนักหน่วงกว่านี้เกี่ยวกับคิบุสุจิมุซันนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วง EP สุดท้าย ผมก็พูดได้เลยว่า Oh my god บ้าไปแล้ว มัน madness สุดๆ โอ้ภาพคือแบบตอนที่ผมดูนะ ผมพูดเลยว่าผม react ผมดูจอเล็กเนี่ยนะ ผมดูผ่านจอโน้ตบุ๊กของผมอะแล้วแบบเชี่ยงานภาพมันบ้ามาก โอ้ฉากระเบิด ฉากการสู้ด้วยพลังของตัวละครนะโอ้โหแบบสุดขีดนะฮะ นี่ยังไม่รวมกับการพาตัวละครไปอยู่ในปราสาทไร้ขอบเขต ซึ่งเป็นปราสาทไร้ขอบเขตโคตรโคตรโอ้โห คือแบบ peak peak เลยยอมรับเลยว่าตอนที่8คือตอนที่ peak เลยถึงแม้ว่าความแอคชั่นความมันมันอาจจะยังไม่ได้กลับมาเต็มขั้นขนาดนั้นนะครับ แต่มันคือการพาเราไปสู่ความคาดหวังที่มันแตะระดับแบบโอ้โหมันสูงเลยแหละนะฮะ แต่ก็เชื่อว่าเป็นความคาดหวังที่สูง แล้วมันน่าจะสามารถตอบสนองความรู้สึกคนดูกลับมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของ Ufotable Studio นะครับ รวมถึงคนที่เป็น animator ต่างๆ ซึ่งก็ ขอให้พวกเขาทุกๆคนนะฮะสู้ๆนะครับกับงานที่กำลังจะมาถึงนะครับ แล้วได้ข่าวว่าการสร้างปราสาทไร้ขอบเขต มันจะออกมาเป็นไตรภาคภาพยนตร์ฉายในโรงภาพยนตร์ด้วยนะฮะโอ้โหคราวนี้ยิ่งตื่นเต้นเลยเพราะว่าผมเองอะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าการได้ดูอะไรแบบนี้ในโรงภาพยนตร์นะ มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบ สุดขีดขั้นอะข้างไปแล้วอะเฮ้ยแล้วมันได้อย่างนั้นจริงๆอะมันจะออกเป็นอย่างนั้นจริงๆอะผมก็ดีใจนะที่แบบว่ามันจะถูกตัดสินใจให้กลายเป็นภาพยนตร์เลยอย่างเงี้ยโอเคถึงแม้ว่ามันอาจจะต้องเป็นภาพยนตร์ไตรภาคเราต้องกลับมาดูอีก3รอบ3ครั้งนะแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าเกิดไอ้3ภาคนั้นอะโอเคมันอาจจะตีความว่าประมาณภาคละและเซประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วกันเนาะรวมกันประมาณ4ชั่วโมงครึ่ง5ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสามารถเล่าเรื่องราวการต่อสู้ที่มันใหญ่โตมากๆของปราสาทไร้ขอบเขตได้รวมถึงโอ้โหฉากที่เรียกว่าหลายๆคนน่าจะเฝ้ารอคอยคือการเจอกันของฮันจิโร่และมุซันฟาดกันให้มันถึงอกถึงใจนะครับก็นี่แหละมันไต่ระดับกราฟเพียงแค่ดูตอน8ตอนเดียวของซีซั่นนี้นะโอ้โหคือจากกราฟที่มันดูแบบ มันสวิงขึ้นไปเลยอ่ะ <laughs> สวิงขึ้นไปเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับขนาดนั้นเลยนะฮะนะครับก็โอ้โหคือปูความคาดหวังเอาไว้อย่างใหญ่โตมากๆนะครับแล้วก็รอจะได้ดูจริงๆนะขอเลย IMAX บึ้มบึ้มนะฮะต้องไปให้สุดขนาดนั้นเลยนะครับผมว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่โอ้โหสุดมากๆนะครับเนี่ยอันนี้คือพูดให้เห็นแล้วคือแบบผมเองแม่งเฝ้ารอมากๆอ่ะอยากเห็นแล้วอ่ะและอยากรู้ว่าบทสรุปของมันอ่ะมันจะได้อย่างที่ใจผมหวังเอาไว้ไหมตอนนี้ผมรอดูว่ามันจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับเนซึโกะอีกนะครับซึ่งผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันบีบเค้นหัวใจอีกพอสมควรเลยผมเชื่ออย่างนั้นนะและนี่ภาคนี้เอาจริงนะมันก็แอบโกงนี่เหมือนกันเนซึโกะหายไปเลย <laughs> หายไปเลยจริงๆนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับมันน่าจะเก็บเอาไว้เป็นตัวบั๊กตัวพิเศษสำหรับภาคปราสาทไร้ขอบเขตนั่นแหละนะฮะเนซึโกะต้องกลับมาแน่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่สำหรับ The Hashira Training ผมให้ที่8เต็ม10นะครับโอเคและนี่ก็คือ Nerd Review กับ Nerdda นะครับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ Kimetsu no Yaiba นะครับก็จะกลับมาเจอกันอีกซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็น Infinity Castle Part 1 เจอกันณตอนนั้นละกันนะครับแต่เราก็ยังมีรีวิวภาพยนตร์ซีรีส์อื่นๆอีกมากมายที่สามารถรับชมกันได้นะครับกด Subscribe แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ